สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพามาเรียนภาษาจีนชิลๆผ่านเพลงที่ชื่อว่า 妈妈好 คราวนี้นะคะครูต้องขอขอบคุณหลายๆท่านที่ feedback มาคุยกันนะคะว่าชื่นชอบการเรียนภาษาจีนจากเพลงในซีรีส์นี้มากนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะให้ลงเพลงต้นฉบับ หรือไม่ก็ร้องเพลงแบบติดต่อกันทั้งเพลงนะคะ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะอยากจะลงให้ค่ะ แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาลิขสิทธิ์ได้ค่ะ ถ้าชอบเพลงไหน Copy ชื่อเพลงที่ครูลงไว้ให้นะคะ แล้วก็ไป search ฟังต่อใน YouTube ได้ค่ะ ไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ
世上只有妈妈好，有妈的孩子像块宝。
ประโยคแรกนะคะ世上只有妈妈好世上หมายถึงบนโลกใบนี้ค่ะจื่อเพียงแต่有แปลว่ามีนะคะจื่อ有ก็คือมีเพียงแต่ค่ะ世上只有จุดๆๆบนโลกนี้มีเพียงแต่มามาก็คือมาม่าแม่นะคะมามาหรือมาม่าก็ได้ค่ะแปลว่าแม่ค่ะเห่าแปลว่าดีนะคะ世上บนโลกใบนี้只有妈妈好มีเพียงแต่แม่ที่ดีวงเล็บกับเราที่สุดค่ะ
有妈的孩子像块宝。
有妈的孩子像块宝有แปลว่ามีนะคะ สอนไปเมื่อกี้นี้มาก็คือมามาค่ะ有妈ก็คือมีแม่的孩子มาดูคำหลักนะคะหายจืแปลว่าเด็กค่ะเตอะเนี่ยเป็นการขยายว่าหายจือันนี้นะคะ ขยายว่าเยวมาค่ะ ขยายตามข้างหน้าตัวเตอะนะคะ ตัวที่ถูกขยายจะอยู่หลังเตอะค่ะ ก็คือคำว่าหายจืนะคะ ขยายว่าเยวมาก็คือหายจืเด็กที่มีแม่ค่ะเซี่ยงเนี่ยคือเหมือนกับนะคะ เด็กที่มีแม่เหมือนกับเหมือนกับอะไรนะคะควายเป่าเป่าเนี่ยแปลว่าอัญมณีหรือของมีค่าค่ะ จริงๆประโยคนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ว่าเซี่ยงอีควายเป่าค่ะ คือมันจะมีคำว่าอีซึ่งแปลว่าหนึ่งควายเนี่ยแปลว่าก้อนนะคะ จริงๆเป็นลักษณะนามของคำว่าอัญมณีค่ะอีแล้วก็ควายแล้วก็เป่านะคะอีควายเป่า แต่เราจะอ่านว่าอีควายเป่าค่ะอีควายคือหนึ่งก้อนนะคะ แต่ในที่นี้อักษร e ไม่มีค่ะ เนื่องจากเขาตัด e ออกนะคะ คือภาษาพูดเนี่ยมันสามารถที่จะตัด e ออกไปได้ อีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นเพลงด้วย พอตัด e ออกเนี่ยมันจะ smooth ขึ้นค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องปกติที่ในภาษาจีนเนี่ยบางครั้งจะตัดคำว่า e ออกเวลาพูดในลักษณะประโยคแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเซี่ยงอีควายเป่าหรือเซี่ยงควายเป่าเนี่ยจะหมายถึงเหมือนอัญมณีชิ้นหนึ่ง เหมือนอัญมณีก้อนหนึ่ง แต่ว่าอัญมณีเราน่าจะเรียกเป็นชิ้นมากกว่านะคะ ทั้งประโยคค่ะ有妈的孩子像块宝เด็กที่มีแม่เหมือนกับอัญมณีล้ำค่าค่ะ
投进妈妈的怀抱，幸福享不了。
投进妈妈的怀抱投进คืออาการที่โผเข้าไปค่ะ จริงๆมันคือเอ่อคำนี้นะคะโถจิ้นด้วยกันกับขวายเป้าค่ะ ขวายเป้าสองคำหลังแปลว่ากอดนะคะ จริงๆมันคือโถจิ้นขวายเป้าค่ะโถจิ้นขวายเป้าคือโผเข้าสู่อ้อมกอดนะคะ มามาเตะขวายเป้าค่ะ ก็คือขวายเป้าที่แปลว่ากอดเนี่ย มันสามารถถูกขยายได้นะคะ เป็นมามาเตะขวายเป้า เตะเนี่ยเมื่อกี้สอนไปแล้ว เตะเนี่ยบ่งบอกการถูกขยาย ซึ่งก็คือตัวหลังมันเนี่ยถูกขยายด้วยส่วนที่อยู่หน้ามันค่ะ ตัวหลังมันคือขวายเป้า แปลว่ากอด ถูกขยายว่าเป็นมามาเตะขวายเป้า อ้อมกอดของแม่นะคะ แม่เนี่ยเป็นเจ้าของค่ะ คำที่อยู่หลังเตะขวายเป้าเนี่ยถูกครอบครองโดยแม่ คำที่อยู่หน้าเตะนะคะ มามาเตะขวายเป้า อ้อมกอดของแม่ ดังนั้นทั้งประโยคเนี่ยโถจิ้นมามาเตะขวายเป้า ก็คือโผเข้าสู่อ้อมกอดของแม่ค่ะ
幸福享不了。
幸福แปลว่าความสุขค่ะ เสียงเนี่ยหมายถึงว่าดื่มด่ำ วงเล็บดื่มด่ำความสุขแบบนี้ค่ะ ปู้เหลี่ยวเนี่ยมีความหมายถึงไม่จบไม่สิ้นนะคะ ดังนั้นซิ่งฝูเฉียงปู้เหลี่ยวจะแปลว่าความสุขเนี่ยดื่มด่ำได้ไม่จบไม่สิ้นค่ะ ดังนั้นท่อนนี้เนี่ยความหมายของเพลงก็คือว่า
世上只有妈妈好，
ในโลกใบนี้เนี่ยมีแต่แม่ที่ดีกับเราที่สุดนะคะ
有妈的孩子像块宝。
เด็กที่มีแม่เนี่ยเป็นเหมือนดั่งอัญมณีที่ล้ำค่า ความหมายที่เพลงจะสื่อก็คือคนทุกคนที่มีแม่เนี่ยลูกเนี่ยเป็นเหมือนอัญมณีที่ล้ำค่าของแม่นั่นแหละ ดังนั้นสำหรับแม่แล้วลูกก็คืออัญมณีที่ล้ำค่านะคะ
投进妈妈的怀抱，
การโผเข้าสู่อ้อมอกของแม่
幸福享不了。
ความสุขเนี่ยดื่มด่ำได้ไม่จบสิ้นค่ะ ความหมายก็คือว่าแค่ได้โผเข้าสู่อ้อมอกของแม่เนี่ย มันก็เป็นความสุขที่ไม่จบไม่สิ้นแล้ว
没有妈妈最苦恼。
没有妈妈最苦恼นะคะ没有妈妈没有แปลว่าไม่มีค่ะ มามาก็คือแม่นะคะ ไม่มีแม่ จุ้ยแปลว่าที่สุดค่ะ มาดูว่าอะไรที่สุดนะคะ ขูเหน่าแปลว่าความทุกข์นะคะ จุ้ยขูเหน่าก็คือเป็นทุกข์ที่สุดค่ะ ก็คือไม่มีแม่หรือว่าการที่ไม่มีแม่เนี่ยถือเป็นทุกข์ที่สุด
没妈的孩子像根草。
没妈的孩子像根草没妈เนี่ยก็คือ没有妈妈ค่ะ没有เมื่อกี้สอนไปแล้วแปลว่าไม่มีนะคะ มามาก็คือแม่ค่ะ没有妈妈ก็คือไม่มีแม่ คราวนี้เตอะเจออีกแล้วค่ะ没有妈妈的孩子หรือว่า没妈的孩子孩子เมื่อกี้บอกแล้วแปลว่าเด็กนะคะ เด็กถูกขยายด้วยส่วนที่อยู่หน้าเตอะค่ะ ก็คือ没妈ก็คือเด็กที่没妈เด็กที่ไม่มีแม่ค่ะเซี่ยงแปลว่าเหมือนนะคะเกินเฉาอันนี้จะเป็นโครงสร้างประโยคเหมือนเมื่อกี้ที่อธิบายไปว่าจริงๆอ่ะมันคือเซี่ยงอี้เกินเฉาค่ะ มันจะต้องมีอีตัวอักษรที่แปลว่าหนึ่งนะคะ เซี่ยงแปลว่าเหมือน เหมือนอะไร เหมือนเฉา เฉาคือหญ้าค่ะ เกินเป็นลักษณะนามของหญ้านะคะ อี้เกินก็ถ้าเป็นลักษณะนามของหญ้าเราน่าจะแปลว่าต้นค่ะ อี้เกิน อี้เกินขอโทษค่ะ อี้เกินแปลว่าหนึ่งต้นนะคะ อี้เกินเฉาหญ้าหนึ่งต้น ดังนั้นเซี่ยงอี้เกินเฉาเนี่ยก็จะแปลว่าเหมือนหญ้าหนึ่งต้น ซึ่งเราสามารถละอีออกได้ในประโยคพูดนะคะ คือในภาษาพูดตัดอีออกได้ และตรงนี้เนี่ยในเพลงเขาตัดอีออกเพื่อความ smooth ของเนื้อเพลงด้วยค่ะ ดังนั้นทั้งประโยคเนี่ย没妈的孩子像根草ก็จะแปลว่าเด็กที่ไม่มีแม่เนี่ยเปรียบเสมือนหญ้าต้นหนึ่งเท่านั้น อันนี้เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะคะ คือท่านไหนถ้าไม่มีแม่ฟังเพลงนี้ไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าเพลงเนี่ยต้องการที่จะเน้นความหมายของคุณค่าของการมีแม่อยู่ ดังนั้นเขาก็ต้องแต่งเนื้อแบบนี้แหละ
离开妈妈的怀抱。
离开妈妈的怀抱离开แปลว่าออกจากหรือไปจากค่ะ妈妈的怀抱สอนไปแล้วนะคะ怀抱ก็คืออ้อมกอดค่ะ妈妈的怀抱คืออ้อมกอดของแม่ค่ะ เหตุผลที่แปลแบบนี้ก็อย่างที่สอนไปเมื่อกี้นี้ ดังนั้นทั้งประโยคเนี่ย离开妈妈的怀抱ก็จะแปลว่าออกจากอ้อมกอดของแม่ หรือเมื่อเราอ่ะอยู่ห่างจากอ้อมกอดของแม่ค่ะ
幸福哪里找？
幸福คือความสุขนะคะ哪里คือที่ไหน 找คือหาค่ะ哪里找ก็จะแปลจากข้างหลังนะคะว่าหาจากที่ไหน หาที่ไหนได้แบบนี้ค่ะ หาที่ไหน ความสุขหาที่ไหนก็คือความสุขอะจะหาจากที่ไหนได้
世上只有妈妈好。
โลกใบนี้มีแต่แม่ที่ดีที่สุดนะคะ世上只有妈妈好อันนี้สอนไปแล้วผ่านไปเลยนะคะ
有妈的孩子不知道。
有妈的孩子อ่ะอันนี้ก็สอนไปแล้วค่ะ孩子แปลว่าเด็กหรือลูกนะคะเตอะเนี่ยก็จะขยายค่ะ ขยายตัวที่อยู่หลังมันคือหายจืขยายตามข้างหน้ามันว่า有妈有แปลว่ามีมาคือแม่นะคะ有妈คือ有妈妈ค่ะ ก็คือมีแม่นะคะ有妈的孩子ก็คือเด็กที่มีแม่เนี่ยปู้แปลว่าไม่ค่ะจื้อเต้าแปลว่ารู้ปู้จื้อเต้าแปลว่าไม่รู้นะคะ有妈的孩子不知道เด็กที่มีแม่อยู่น่ะไม่รู้หรอก
要是他知道。
要是แปลว่าถ้าหาก หากว่า ถ้าคือเขา เขาในที่นี้หมายถึงเด็กนะคะจื้อเต้าคือรู้ค่ะ要是他知道ถ้าเกิดว่าเขารู้
梦里也会笑。
梦里แปลว่าในฝันค่ะ梦แปลว่าฝันนะคะ梦里也会笑นะคะ梦里也会笑ขอโทษค่ะ ต้องแปลงเสียงนิดนึง梦里也会笑梦แปลว่าฝันนะคะหลี่แปลว่าในค่ะ梦里จะแปลว่าในฝันค่ะเย่แปลว่าก็เหมือนในภาษาไทยเลยค่ะ ใช้เหมือนกันเลย ในฝันก็คุยจะสามารถนะคะเซี่ยวคือยิ้มค่ะในฝันก็ยังยิ้มได้ ความหมายก็คือว่าโลกใบนี้เนี่ยมีแต่แม่เท่านั้นที่ดีกับเราที่สุด เด็กที่ยังมีแม่อยู่น่ะไม่รู้หรอก ถ้าเกิดว่าเขารู้ แม้ในยามหลับฝันก็ยังสามารถยิ้มได้ ความหมายก็คือว่าตอนที่ยังมีแม่อยู่อ่ะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นโชคดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้แล้วว่าการมีแม่น่ะโชคดีขนาดไหน แม้แต่ในฝันก็ยังคงยิ้มได้ ก็คือหมายถึงว่าจะรู้ว่าตัวเองอ่ะโชคดีขนาดไหนแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยไลค์ Subscribe คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ เพื่อให้อัลกอริทึมของ YouTube รู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคุณค่านะคะ ช่องจะได้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และครูจะได้สามารถทำคอนเทนต์ออกมาได้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ